สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ พบกับผมตั้มวิชยาจารุจินดาอีกเช่นเคย และแน่นอนครับวันนี้พี่เปิ้ลจารุณีพร้อมแขกรับเชิญนะครับ มีเรื่องราวเด็ด ๆ มาฝากกันอีกแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพ พร้อมกับเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม สลับกันมาพูดคุยให้ฟังนะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญของเราในทุกๆ ครั้ง วันนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจมากๆค่ะ จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้นะคะ เราต้องเพิ่มการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะ สารพัดโรคภัยไข้เจ็บที่มีมากมาย ผู้หญิงคนนี้นะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราเธอได้ประสบกับโรคไขมันในเลือดสูง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคิดว่าใครๆก็เป็นกันได้ทั้งนั้นไขมันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มองข้ามไป แต่เธอต้องทรมานมากค่ะกับโรคนี้และพร้อมที่จะพูดคุยให้กับคุณผู้ชมฟังนะคะ เราขอต้อนรับคุณนิดหรือคุณปิยมาศฤทธิเดชจากจังหวัดชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิดคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดเถอะค่ะว่าเรื่องราวของโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยค่ะ มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาการที่ประสบนะคะ ตอนนั้นก็ น่าจะประมาณปี 2547 นะคะ ก็มีอาการแบบ จะแน่นหน้าอก แล้วก็มึนหัว แล้วก็จะเป็นประมาณว่า ขี้เกียจอะค่ะ จะไม่ค่อยลุกจากที่นอน เหนื่อยง่าย แล้วก็จะมึนจะอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยใส่ใจอะค่ะ ตอนนั้นคือจะไม่ค่อย คือยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะคะ แต่ก็ไปหาหมอ แล้วก็หมอเขาก็ให้ยามาทาน แค่ว่าเราเป็นความดันอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้เจาะเลือดทีอะค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบ
ทานยาอยู่นานไหมคะ
หลายปีอยู่
อาการก็จะทรงๆทรุดๆกำเริบ
ก็ ค่ะ
ขึ้นมามากน้อยอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นมากๆก็ทานยา
ค่ะ
เป็นมากมากขึ้นไปอีกก็ไปหาหมอใหม่
ค่ะ ทานยาอยู่อย่างนั้นตลอดของทางโรงพยาบาลก็เหมือนเดิมอะค่ะ
เราได้ตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ค่ะ หมอจะนัดไปเจาะเลือดนะคะ
เอาไปเจาะเลือดค่ะ
พอเจาะเลือดก็พบว่าคอเลสเตอรอลก็สูง
เท่าไหร่คะ
ค่ะ คอเลสเตอรอลตอนนั้นรู้สึกว่า200กว่าค่ะ
คอเลสเตอรอล200 กว่า
แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ก็1,000กว่า 1,500
1,500
ค่ะค่ะสูงมาก
สูงมากนะคะมันอันตรายด้วยอันตรายมากด้วยนะคะแล้วคุณหมอให้การรักษายังไงต่อคะ
ก็เจาะเลือดพอรู้ผลว่าไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอลเราสูงก็จะให้ยาเกี่ยวกับตัวนั้นมาทานนะคะเหมือนเดิม
แต่เห็นว่าคุณนิด มีอาการหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลในเวลาต่อมา
ใช่ค่ะเดือนหนึ่งเข้าโรงพยาบาล3ครั้งเลยค่ะ นอนห้องฉุกเฉินเพราะว่าความดันสูง
ความดันสูงด้วย3ครั้งเลยเหรอคะต้องแบบมาหอบหิ้วกันเข้าโรงพยาบาล
200 กว่า เดือนเดียว 3ครั้งเลยค่ะที่บ้านพาไปเพราะว่าไปเหมือนกับเซไปเลยมึนนะคะ ไปอยู่ห้องฉุกเฉินสักประมาณ3ชั่วโมงพอหมอดูแลวัดหัวใจวัดความดันให้เราทานยาพอเรา ลดลงมาเขาก็ให้กลับบ้านก็จะอยู่อย่างนั้นตลอด คือเป็นประจำจนว่าพยาบาลจำได้
แล้วเรารักษายังไงต่อหมอให้วิธีการรักษายังไงต่ออีกคะ
ก็วิธีการรักษาของหมอก็จะอยู่เหมือนเดิมคือนัดเราไปเจาะเลือดแล้วก็ให้ยาตัวเดิมๆกลับมาค่ะแต่ทีนี้พอดี
ค่ะ
ตัวเองอะค่ะ
หาวิธีรักษาแบบอื่นไหมคะ
จะ ก็จะเป็นคนชอบทานอาหารเสริมพอดีจะมารู้จักของพี่อ้อยอะค่ะ
คุณอ้อย
ค่ะพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนค่ะ
พันตรีหญิงสุรกิจตีสุคน
เขาก็แนะนำ
นะคะ
ให้ทานอาหารเสริมของไทยทำอะค่ะ ก็ลองทานอยู่ประมาณ2เดือน
แนะนำอะไรบ้างอะคะ
ก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงตับอะค่ะเกี่ยวกับ
ผลิตภัณฑ์บำรุงตับ
ลดไขมันลดคอเลสเตอรอล
อ๋อมันก็มีผลค่ะ
ที่เราเป็นเพราะว่าจะไปบอกแกแบบนั้นว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็จะ
เอาใบแพทย์ไปให้ดูกันเลยนะคะเจาะ
ค่ะไปคุยกันเลย
เลือดมาเป็นอย่างนี้นะคะบรรทุกมาเต็มไปหมดคอเลสเตอรอลสูงนะคะไตรกลีเซอไรด์สูงความดันสูงนะคะแล้วคุณอ้อยแนะนำมามีสารอาหารบำรุงตับ
ค่ะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะตอนนี้จำเป็นเลยนะคะ 2 ตัว
ค่ะ ค่ะมี 2 ตัว2ตัวค่ะ
2 ตัวทานอยู่นานไหมคะ
ทานอยู่ประมาณ2เดือนเศษๆได้ค่ะ
2 เดือนเศษๆผลเป็นยังไงคุณนิด
ก็จะโทรตอนนั้น โทรไปถามพี่อ้อยมั่งพี่อ้อยก็จะโทรมา take care เราถามว่า น้องนิดเป็นยังไงมั่งอย่างเงี้ยก็บอกเออพี่อ้อยรู้สึกว่ามันเบานะตรงเนี้ยมันจะเบาขึ้น แล้วก็ที่หัวเรามันจะไม่มึนไม่หนักไม่อื้อแล้วอะค่ะรู้สึกดีขึ้นพี่อ้อยก็บอกทานไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดก็ทานตลอดนะคะตอนนี้ก็ทานหลายตัว
อ๋อคุณผู้ชมคะ ในผลิตภัณฑ์ที่คุณอ้อยแนะนำมาเนี่ยในตัวที่บำรุงตับด้วยเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดคอเลสเตอรอลได้โดยตรงเลยนะคะมันประกอบด้วยสารสกัดจากอาร์ติโชก ลดไขมันในเลือด แล้วก็กระเทียมสกัด สารเลซิติน ก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้น และข้อสำคัญไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ที่จะทำให้เราเป็นอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมมาเนี่ยเราไม่เป็นนะคะ มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
จากตรงนี้ที่เราได้เริ่มรับประทาน อาหารเสริมเนี่ยนะคะ จากที่คุณอ้อยแนะนำมาเนี่ยเวลาเท่าไหร่คะ จากระยะเวลาทั้งหมดที่เราเริ่ม แล้วก็รู้สึกตัวเองดีมาก
ก็
ปกติแล้วเนี่ย
อยู่ประมาณ2 เดือนกว่าค่ะ
เท่านั้นเอง
2 เดือนกว่า
คุณนี้รู้สึกยังไงถามจริงๆอะความรู้สึกเปรียบเทียบว่าเรารักษามานานแสนนานจนมาถึงณวันนี้มาเจอคุณอ้อย
ก็
แล้วก็ อาการของเราดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ดีใจนะคะ ดีใจที่เจอได้รู้จักพี่อ้อยแล้วก็ได้รู้จักไทยธรรมนะคะเพราะว่าตอนที่ตัวเองมารู้สึกกลัวเมื่อก่อนไม่เคยใส่ใจตัวเองนะคะมารู้สึกกลัวตอนที่เข้าโรงพยาบาล3ครั้งต่อ1 เดือนอะแล้วลูก คนที่2กับคนที่3ไปก็จะแบบคือเขามีเราคนเดียวที่ดูแลเขาดีที่สุดอะค่ะแล้วเขาก็ ทำไมแม่เป็นแบบนี้ทำไมแม่ไม่ดูแลตัวเองเงี้ย ก็รู้สึกว่าเราต้องดูแลแล้วเราต้องทำอะไรให้มากกว่านี้แล้ว ก็ตัดสินใจเลยคือทานผลิตภัณฑ์ที่พี่อ้อยแนะนำเต็มที่อะค่ะ ตอนนี้นิดเหมือนกับว่าเหมือนได้เกิดใหม่อะ
กำลังแรงใจเนี่ยมาจากลูกๆมาจากครอบครัวนะคะที่ส่งผลมาให้เราได้ตั้งใจจริง
ค่ะ
แล้วเราก็เจอกัลยาณมิตรอย่างคุณอ้อยนะคะได้แนะนำกันค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็ดีใจที่ได้เจอตรงนี้ค่ะดีใจมาก
ดีใจกับคุณนิดมากๆเลยค่ะ จากความประทับใจที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณนิดอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ทั้งในจังหวัดเรานะคะ ชุมพรแล้วก็ทั้งทั่วประเทศเลยค่ะฝากได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ สุขภาพที่ดีนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรามันหายากมากกับสุขภาพที่ดีเนี่ย ถ้าเรามีสิ่งที่ดีที่ว่าเราเจอแล้วเราใช่แล้วเราควรจะดูแลตรงนี้ให้ดีเลยค่ะเรารับมัน มันเข้ามาในตัวเองเลย เหมือนตอนนี้ที่นิดเป็นถ้าว่าเหมือนท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะถ้าคนที่เป็นเหมือนนิดนะคะ ทำเถอะค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของไทยทำอ่ะทุกตัวดีหมดนิดโชคดีค่ะโชคดีจริงๆที่ได้เจอไทยทำได้เจอพี่เปิ้ลแล้วก็คือทุกคนดีมากแม้กระทั่งโลโก้ไทยทำนะคะ นิดว่าทุกอย่างอ่ะมันมาจากใจมาจาก คือด้วยใจที่พี่เปิ้ลทำให้อ่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจสุขภาพเหมือนที่นิดทำตอนนี้ค่ะตอนนี้นิดได้ผลแล้วก็ผลพวงที่ได้ตอนนี้ ผิวดีขึ้น หน้าตาใสขึ้นแล้วก็น้ำหนักกำลังจะลงค่ะอีกไม่นานนี้จะหุ่นดีด้วย
ค่ะเพิ่งใช้เวลามาแป๊บเดียวนี่เองนะคะ
ค่ะแป๊บเดียวเองค่ะ
ค่ะ
เวลาไปไหนเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะไม่ทักเราแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเลยเขาจะทักว่า ทำไมหน้าใสขึ้นตัวเล็กลงนะผิวใสขึ้นทำอะไรมาตอนเนี้ย ค่ะมีคนทักเยอะมาก
ดีใจด้วยกับคุณนิดอีกครั้งหนึ่งนะคะดีใจด้วยจริงๆเลยค่ะนี่เป็นความในใจนะคะทั้งหมดเลยที่พูดมานะคะถ้าใครมีปัญหาเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดหรือว่าเรื่องความดันสูงเรื่องคอเลสเตอรอลเรื่องไตรกลีเซอไรด์ต่างๆหรือปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆก็ตามนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะพูดคุยกับคุณนิดโดยตรงเลยค่ะเธอพร้อมเสมอเธอบอกว่าในเมื่อตัวเองดีขึ้นแล้วเนี่ยอยากแชร์ให้กับคนอื่นๆสุขภาพดีเหมือนเธอนะคะวันนี้ทางรายการ
ค่ะ
Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพต้องขอขอบคุณคุณนิดมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพให้กับรายการเราค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะ เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะทีมงานของเราจารุณีนะคะแล้วก็คุณปิยมาศฤทธิเดชหรือคุณนิดนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกับ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพได้ใหม่ในคราวหน้าค่ะวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเรื่องราวดีๆจากพี่เปิ้ลจารุณีและแขกรับเชิญกันอีกเช่นเคยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะครับดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะฮะอย่าปล่อยให้ร่างกายต้องทรุดโทรมจนดูแลไม่ไหวนะครับถึงตอนนั้นเงินเก็บที่คุณนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปก็มีสารคดีดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สารอาหารปรับสมดุลไขมันในเลือด ภาวะไขมันในเลือดสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะโรคของหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ หรือแตก ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะอัมพาต อัมพฤกษ์ หรือโรคหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะหัวใจขาดเลือดได้ ระดับไขมันรวมในเลือดไม่ควรเกิน 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร โดยที่ระดับคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือ LDL ไม่ควรเกิน 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนระดับคอเลสเตอรอลตัวดี หรือ HDL ควรมีมากกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ไม่ควรเกิน 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร มีรายงานถึงสารอาหารที่ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ได้แก่ กลุ่มน้ำมันชนิดดี เช่น น้ำมันปลา น้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลือง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสารอาหารจากธรรมชาติ ซึ่งมีงานวิจัยสนับสนุนในการลดระดับไขมันในเลือดดังนี้ เลซิทิน มีรายงานว่าเลซิทินช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล โดยทำหน้าที่เป็นตัวละลายไขมันในเลือด ทำให้ไขมันแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆ นักโภชนาการแนะนำให้รับประทานเลซิทิน เพื่อป้องกันไขมันจับตัวที่ผนังหลอดเลือด อาร์ติโชก เป็นพืชพื้นเมืองของแอฟริกาเหนือ มีสารออกฤทธิ์ชื่อ ไซนาริน ช่วยลดไขมันในเลือด ทั้งคอเลสเตอรอลตัวร้าย และไตรกลีเซอไรด์ และเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดี ไซนารินช่วยการทำงานของตับได้ด้วย และมีกลุ่มสารฟลาโวนอยด์ช่วยบำบัดอาการตับอักเสบเรื้อรัง ต่างกับยาลดไขมันทั่วไป ซึ่งมักจะทำให้ค่าเอนไซม์ในตับสูงขึ้น กระเทียมสกัด จากการวิจัยพบว่าสารซัลเฟอร์ในกระเทียมคือออริซิน สามารถลดปริมาณคอเลสเตอรอลรวม และคอเลสเตอรอลตัวร้ายได้ดี สูตรที่มีเลซิทินร่วมกับกระเทียม จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์สูง ควรรับประทานน้ำมันปลาเสริมวันละ 2,000 ถึง 3,000 มิลลิกรัม จะทำให้การลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น สนับสนุนโดย คลอล่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารปรับสมดุลไขมันในเลือด จากอาร์ติโชก สารสกัดกระเทียม เลซิทิน และวิตามิน B3 โทร 02 363 7699 085 920 6609